นิยายเรื่อง น่ารักนักต้องรักให้หมดหัวใจ เจ้านายจอมมึนกับเลขาฟ้าประทาน แต่งโดยม่านนทีให้เสียงโดยศิตานา อี พี ที่แปด ในตอนที่มีชื่อว่า คนใจใหญ่ตัวเล็กก็ไม่ใช่ทำเป็นแต่ขี้เก๊กนะ ตัวจริงๆของคุณเป็นเช่นไร สักพักใหญ่ ถนนเริ่มเป็นถนนดินลูกรัง เอมี่มองไปข้างหน้า เห็นมีแผ่นเมทัลชีททำเป็นแนวรั้วชั่วคราว อาทิตย์ลงไปยกไม้กั้นประตูออก และก็ขับรถเข้าไปด้านใน ภายในมีการก่อสร้าง มีรถตักดินรถถมดินกำลังทำงานอยู่ ทั้งฝุ่นทั้งควันลอยคละคลุ้ง อาทิตย์ขับรถมาจอดตรงบริเวณตู้คอนเทนเนอร์ ที่ออกแบบเป็นสำนักงานชั่วคราว ถึงแม้ภายนอกดูจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ แต่ภายในก็อบอุ่น ทุกอย่างถูกตกแต่งเป็นพิเศษด้วยของใช้ราคาแพง ทำให้ดูเป็นที่พักที่ทำงานที่สะดวกสบายทีเดียว คุณเลือกที่คุณพอใจที่จะใช้เป็นที่ทำงานของคุณได้เลยนะครับ อาทิตย์ผายมือไปรอบๆ ปกติคุณนอนที่นี่เหรอคะ เอมี่ถาม ใช่ครับ มันทำให้ผมมีเวลาทำงานมากขึ้น แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะขับรถไปส่งคุณเอง ไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าเอ่อคุณจะต้องนอนที่นี่กับผมนะครับ อาทิตย์พูด แหม ที่กระจี๊ดนะ เห็นชวนเอาชวนเอาให้มานอนด้วยน่ะ เอมี่คิดอย่างอารมณ์ดี แล้วเธอก็มองไปที่กองเอกสาร เดาว่าน่าจะเป็นแบบแปลนก่อสร้างวางระเกะระกะไปทั่วห้อง เอ่อ ฉันจะต้องทำงานกับเรื่องอะไรอะคะ จากที่นั่งรถเข้ามานะ เดานะเดา ฉันว่า เอ่อ ถ้าไม่สร้างอาคารพาณิชย์ก็คงเป็นคอนโดมิเนียม น่าจะใกล้เสร็จแล้วด้วย เพราะว่าฉันเห็นมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ เอมี่พูด สุดยอดครับ คุณแค่มองก็คิดถูกไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่เป็นโครงการสร้างคอนโดมิเนียม งบประมาณลงทุน สองร้อยหกสิบ ล้านครับ กำหนดเสร็จเดือนหน้านี่แหละครับ อาทิตย์รีบอธิบาย ว้าว คุณนี่เก่งจริง แล้วคุณ คุณลงทุนเองเลยเหรอคะ ทั้งหมดเนี่ย เอ่อ เอ่อ ที่ ที่ฉันถามนะ เพราะฉันก็ต้องรู้ก่อนสิคะว่านายจ้างของฉันน่ะ จะหาเงินมาจ่ายให้ฉันได้หรือเปล่า เพราะว่าฉันน่ะ ค่าตัวแพงนะ อืมอ่าถามได้ตรงเป้านี่ครับคุณ คุณคงไม่คิดละสิว่า คนอย่างผมอ่ะจะมีเงินถึงสองร้อยหกสิบล้าน <laughs> อาทิตย์หัวเราะแล้วก็พูดต่อเพื่อทำให้แขกที่มาเยือนให้เข้าใจได้ถูกต้อง ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ คุณนะก็ดูอายุไม่ต่างอะไรกับฉันสักเท่าไหร่ นามสกุลของคุณเหรอฉันก็ไม่เคยได้ยิน ขับฮอนด้าเคยทำงานต่างประเทศก็จริงนะ ก็น่าจะเก็บเงินได้บ้างแหละ แต่จะเป็นไปได้เหรอว่าคุณน่ะจะมีเงินหมุนเป็นร้อยร้อยล้าน เออเนี่ย ฉัน ฉันไม่ได้พูดดูถูกคุณนะ ก็ที่คุณพูดเนี่ยแหละคุณกำลังดูถูกผม อาทิตย์ทำเสียงโกรธที่ถูกดูถูก และเขาก็เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงสนุกสนานปนเสียงหัวเราะ <laughs> แต่คุณก็ดูได้ถูกนะครับ ผมคนเดียวคงไม่มีเงินขนาดนั้นหรอก คุณเองอ่ะยังเป็นพี่สาวที่แสนดีได้ ผมเองก็มีพี่สาวที่แสนดีเหมือนกัน ที่เขายอมลงทุนให้ผมนะครับ อ๋อ แล้วพี่สาวที่แสนดีของคุณน่ะ เขารู้ไหมว่าคุณน่ะกำลังจะมียายจี๊ดน้องสาวมาช่วยเธอทำงานอีกคน เอมี่พูดกระแนะกระแหน โอ้พี่สุของผมเขาไม่ต้องการอะไรจากผมหรอก นอกจากเห็นความสำเร็จครับ ผมเล่าเรื่องจี๊ดเนี่ยให้พี่สุฟังบ่อยๆ เธอยังอยากจะเจอจี๊ดด้วย ก็พี่สุอ่ะเขาคงกลัวละมั้งครับว่าผมจะโดนใครต่อใครหลอก อาทิตย์เล่าให้เอมี่ฟัง เพราะไม่อยากให้เธอคิดว่ากำลังโดนเขาหลอกใช้งานฟรี โดยไม่มีเงินจ่ายค่าจ้าง คนอย่างคุณเนี่ยน่าจะถูกหลอก โถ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 คุณชาย เพิ่งก้าวออกจากวังสุริยาอะไรทำนองนั้นน่ะ ไม่เคยพบโลกภายนอก ถูกทนุถนอมโดยคุณบ่าวซ้ายคุณบ่าวขวาเหรอคะพ่อคุณ เอมี่ทำเสียงขึ้นจมูก แต่ก่อนที่เธอจะพูดต่อก็มีเสียงเหมือนอะไรล้มเสียงดังมาก และก็ตามมาด้วยเสียงร้องเอะอะโวยวายของคนด้านนอก เอ้าอยู่อยู่อยู่ไหนกันอ่ะ เอาเอาช่วยกันยกขึ้นเร็วเร็วเร็วมีมีใครเป็นไรเปล่า มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงห้าวของคนงานพูดปะปนกันไปกับเสียงไอ เหมือนกำลังสำลักฝุ่นควัน อาทิตย์รีบเปิดประตูห้องออกไปดู เครนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านบนของชั้นที่เก้าของอาคารล้มลงพาดอยู่ระหว่างอาคาร นั่นไงคนคนขับเครนน่ะอยู่อยู่นั่นไงนั่นไงนั่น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  นายมานิตคนงานอาวุโสพูดระล่ำระลักทำให้อาทิตย์แหงนหน้าขึ้นไปมองที่ชั้นเก้า เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอมี่ได้แต่อุทานแล้วเธอก็เห็นอาทิตย์ปีนขึ้นไปบนตึกชั้นเก้าอย่างรวดเร็วเขากำลังยืนอยู่เหนือเครนบนยอดตึกโดยมีแค่เชือกคล้องตัวเองกับคานของอาคารที่กำลังก่อสร้างเขาใช้ชะแลงทุบกระจกห้องคนขับรถเครนจนแตกกระจาย ด้านล่างทุกคนวิ่งกันสับสนอลหม่าน เอมี่วิ่งขึ้นไปตามบันไดที่ยังสร้างไม่เสร็จซึ่งไม่มีแม้แต่ราวบันไดด้วยความตกใจเธอวิ่งตามอาทิตย์ขึ้นไปโดยไม่รู้ตัวเมื่อเธอมาถึงชั้นเก้าเอมี่เห็นอาทิตย์พยายามอย่างทุลักทุเลที่จะดึงคนงานออกจากห้องคนขับเครนที่โอนเอ็นเต็มที เอมี่รีบวิ่งเข้าไปช่วยออกแรงดึงอีกคน ทันเวลาพอดีคนขับออกมาได้และเพียงไม่ถึงอึดใจตะขอที่เกี่ยวเครนก็ฉีกออกจากตัวอาคาร เครนร่วงลงมากระแทกพื้นดังสนั่นควันฝุ่นฟุ้งกระจาย พื้นที่เธอยืนสั่นราวกับเกิดแผ่นดินไหว เมื่อเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นสงบลง เอมี่เริ่มขาสั่นท้องเกร็งก็เธอกลัวความสูงนี่นาแล้วเธอไม่รู้ตัวว่าเธอขึ้นมาได้อย่างไร เธอตัวสั่นจนอาทิตย์ต้องเข้ามาประคองมิฉะนั้นเธอคงจะร่วงลงมาแบบเดียวกับเครนอันนั้นแน่นอน ขอขอบ ขอบคุณค่ะ เอมี่พูดด้วยเสียงเหนื่อยหอบ เขาขอบคุณอาทิตย์ที่ช่วยเธอลงมาจากอาคารชั้นที่เก้า ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คุณตกอยู่ในอันตราย แล้วอาทิตย์ก็ประคองเอมี่ให้นั่งลง ตะกี้ ตะกี้อะดรีนาลีนฉันคงจะผลิตโอเวอร์โดสเออแต่ตอนนี้นะฉัน เออเออหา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 ยใจ ไม่ออก เอมี่พูดติดติดขัดขัด คุณกำลังตกใจดื่มน้ำก่อนช้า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 ๆครับ คุณเก่งมากจริงๆนะครับ อาทิตย์พูดด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นไม่มีเสียงเสียดสีเหมือนอย่างเคย และในเวลานั้นเองคนงานทั้งหมดก็ปรบมือให้อาทิตย์และเอมี่เป็นการขอบคุณในความกล้าหาญและความมีน้ำใจของบอสใหญ่และเอมี่หญิงสาวที่พวกเขาก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้เป็นวันแรกที่พวกเขาช่วยเหลือคนงานที่บังคับเครนให้ลงมาได้อย่างปลอดภัย อาทิตย์กำลังไปชงกาแฟให้เธอเพื่อให้เธอคลายความวิตก อาทิตย์ชายหนุ่มที่เธอเคยเห็นแต่ชอบพูดจากระทบกระเทียบทำหน้าบึ้งตึงใส่เธอตลอดแต่เมื่อสักครู่ในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจ เขาเป็นคนเดียวที่มีสติ ถ้าไม่ใช่เพราะอาทิตย์คนขับเครนอาจจะต้องประสบกับชะตากรรมที่ไม่อาจคาดคิดก็เป็นได้ ครับ เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถไปส่งคุณที่บ้าน อาทิตย์พูดด้วยความเป็นห่วง แล้วทางนี้ล่ะคุณจะทำยังไงอะคะ ขณะนี้เอมี่ดีขึ้นแล้วและเขาก็ถามด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน พรุ่งนี้ผมจะต้องจัดการเรื่องโยกย้ายพวกที่มันเป็นอันตรายแล้วก็สำรวจความเสียหายแล้วผมก็คงต้องรีบเดินหน้างานต่อแล้วครับ เออแต่ว่าเออคุณต้องเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะฉันน่ะเห็นคุณปีนป่ายวิ่งขึ้นวิ่งลงครั้งหน้าน่ะอาจจะไม่โชคดีอย่างนี้ก็ได้นะ แปลว่า คุณ ก็ เป็นห่วงผมเหมือนกันใช่ไหม อาทิตย์พูดพร้อมกับมองหน้าเอมี่ อะอะไรเปล่านะ ฉันพูดเพราะว่าเออเออมันเป็นหน้าที่ของผู้ช่วยอย่างฉันน่ะที่ต้องคอยดูแลไม่ให้เออเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นต่างหากล่ะ เอมี่บ่ายเบี่ยงเพื่อไม่ให้เสียฟอร์มที่จะเป็นฝ่ายแสดงความเป็นห่วงเขาออกนอกหน้า ก็ผู้ชายคนนี้มีคนเป็นห่วงอยู่แล้วนี่เอมี่คิดในใจ เธอแค่ทำหน้าที่แทนชั่วคราว เธอต้องไม่ทำเกินหน้าที่ ระหว่างที่นั่งอยู่ คนงานทุกคนต่างก็ช่วยกันระดมยกเศษอิฐเศษหินเศษเหล็กที่กระจัดกระจายเกลื่อนให้ออกไปพ้นทาง ถึงแม้จะเป็นเวลามืดแล้วแต่ทุกคนดูไม่มีทีท่าว่าอยากจะพัก พี่มานิตครับผมอนุญาตให้ทุกคนเลิกงานแล้วก็กลับไปพักก่อน ทำงานหนักกันมาทั้งวันแล้วแล้วก็ยังจะมาเจอเรื่องอุบัติเหตุอีกโอ้พวกเขาคงต้องการพักกันแล้วล่ะครับ ครับนายช่างพวกเราพูดกันแล้วครับว่าเราจะช่วยกันเคลียร์พื้นที่ให้พร้อมเพื่อที่พรุ่งนี้ทีมเดินท่อประปาเขาจะได้เข้ามาทำงานต่อได้เลย พวกเรารู้ครับว่า นายช่างเครียดเรื่องที่เราจะต้องถูก ค่าปรับเพราะว่าเราล่าช้า เมื่อกี้นายช่างก็เสี่ยงช่วยตัวเล็กๆอย่างพวกเรา พวกเราอยากตอบแทนนายช่างบ้างอะครับ นายอาทิตย์วันนี้กับนายอาทิตย์คนเมื่อวานเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะ เอมี่คิดถึงการโต้เถียงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานสดๆร้อนๆ นี่ถ้าคุณไม่ผุบผุบโผล่โผล่มาแบบนี้นะ ป่านเนี่ยผมคงได้เป็นพระเอกดูแลนางเอกตอนป่วยไปแล้ว อาทิตย์โมโหที่ถูกจี๊ดไล่ให้กลับไปก่อนเพราะเธอไม่สบาย โถโถโถคุณอาทิตย์คุณเนี่ยขี้แพ้ชวนตีนะตีโพยตีพายหาแพ้รับบาปคุณสองคนน่ะเจอกันก่อนหน้ามาเจอฉันอีกแล้วคุณก็แห้วเองอย่ามาหาแพะแถวนี้นะคุณน่ะมันพวกขี้แพ้ต่างหากล่ะ เอมี่พูดแรงใส่หน้าเขาเช่นกัน คืนนี้เอมี่บอกให้อาทิตย์ทำงานของเขาต่อไปยังไม่ต้องไปส่งเธอกลับบ้านเพราะจะเสียเวลา ขอบคุณมากครับ คุณใช้ที่นอนของผมก่อนได้นะครับถ้าหิวแล้วก็มีของในตู้เย็นหยิบได้เลย เดี๋ยวผมกลับมาครับ เมื่อเวลาผ่านไปเธอเห็นบะหมี่ซองลังใหญ่ที่มุมห้องไข่ในตู้เย็นแล้วก็เห็นเตา ไม่นานนักเอมี่ก็จัดการบะหมี่เป็นเมนูที่ชวนกินซึ่งเธอแน่ใจว่าพวกที่กำลังทำงานหนักอยู่ข้างนอกน่าจะกำลังหิวและเธอก็ตักอาหารใส่ถาดยกออกไปแจกจ่ายให้คนงานที่กำลังเหนื่อยล้าอยู่พอดี ขณะนี้อาทิตย์เนื้อตัวมอมแมมเต็มไปด้วยเหงื่อและก็ฝุ่น ผมของเขามีแต่ละอองฝุ่นสีขาวจับเกาะ เต็มหน้า หน้าตาอิดโรยเหมือนคนแก่ร้อยปี เขาเดินอย่างช้าๆเข้ามาในห้องและก็เดินตรงไปที่โต๊ะทำงาน นี่คุณ คุณก็ต้องกินด้วยเหมือนกันนะและเดี๋ยวค่อยทำงานต่อ เอมี่เห็นอาทิตย์ยังจดจ่ออยู่กับแบบก่อสร้างที่หน้าจอโน้ตบุ๊กโดยยังไม่ได้แตะต้องอาหารที่เธอเอาไปเสิร์ฟคนงานซึ่งขณะนี้พวกเขาก็กินกันจนหมดแล้ว คุณจะไม่พักสักหน่อยเหรอ เอมี่ถาม ผมต้องแก้ไขแบบให้เสร็จพรุ่งนี้งานก็จะต้องเดินต่อเออสะดุดไม่ได้เลยครับ อาทิตย์พูดแล้วก็นั่งลงแก้ไขแบบเพียงไม่นานนักเขาก็เริ่มมีเหงื่อออกเต็มหน้าผากทั้งๆที่อยู่ในห้องแอร์เขาเอามือกุมที่ท้อง อ้าว คุณอาทิตย์เป็นอะไรอะคะ เอมี่สอบถามเมื่อสังเกตเห็นความผิดปกติ เออปวดท้องนิดหน่อยอะครับ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ อาทิตย์พูดพร้อมกับหยิบยาออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ก่อนที่เขาจะพูดต่อว่า โรคกระเพาะออกฤทธิ์นะครับ กินยาแล้วเดี๋ยวก็หาย อาทิตย์พูดโดยไม่ยอมละสายตาจากหน้าจอโน้ตบุ๊กเลย นั่นน่ะสินะ คุณคงจะกินอาหารไม่เป็นเวลา มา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 นี่เลย มานี่เลย นั่งลง นั่งลง แล้วก็กินนี่ก่อน เนี่ย ไม่ใช่เวลาที่จะถูกหามส่งโรงพยาบาลนะ แล้วใครจะนำพวกข้างนอกล่ะ เอมี่ยกเก้าอี้มาให้เขา แต่อาหารถูกแจกจ่ายไปหมดแล้ว เอมี่จึงเปิดกระเป๋าฉีกซองขนมกล้วยกรอบที่ชื่อกรอบฟูฟูที่เธอติดกระเป๋าไว้ตลอดใส่จาน แล้วก็หยิบนมสดจากตู้เย็นเทลงในจานแล้วก็ส่งให้อาทิตย์ ใช่สิ ตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ป่วย มันต้องวิกฤตแน่ และตอนนี้เขาก็เพลียเหลือเกินจนแทบจะหมดแรง เขาทรุดตัวลงบนเก้าอี้ แล้วก็ตักเจ้าขนมที่ดูเหมือนกล้วยกรอบฟูคล้ายซีเรียลใส่ปากอย่างรวดเร็ว คุณอาทิตย์ ฉันเคยอ่านมานะคะว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ย มักจะเป็นคนที่กินอาหารเร็ว ไม่เคี้ยวให้ละเอียด เพราะว่าขาดอารมณ์ในรสชาติของอาหาร คุณต้องค่อยๆเคี้ยวสิ ความรู้สึกที่ลิ้นน่ะ มันก็จะค่อยๆส่งไปที่สมอง เอ่อ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารที่ถูกปากนะ สมองของคุณก็จะหลั่งสารความสุขออกมา เอมี่ชวนคุย จริงเหรอครับ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีเวลาขนาดนั้นหรอกครับ แล้วอาทิตย์ก็หันไปมองจ้องที่โน้ตบุ๊กอีกครั้ง พร้อมไปกับการกินขนมกรอบฟูๆที่ใส่อยู่กับนมในจานที่เอมี่เลื่อนมาตรงหน้าเขา ค่อยๆเคี้ยวสิคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละดีดีอย่างนั้นแหละค่ะ อาทิตย์ค่อยๆเคี้ยวอาหารไปตามคำพูดของเอมี่โดยไม่รู้ตัว ทำให้เขาเลิกจ้องมองหน้าโน้ตบุ๊กและก็จดจ่อกับรสชาติของอาหารในจาน ซึ่งเป็นฝีมือจากเอมี่ อืม อร่อยนะเนี่ย มันคืออะไรอะครับ อาทิตย์ถาม กล้วยทอดแบบไม่มีน้ำมัน เขาเรียกว่าทอดสุญญากาศ กินกับนมสด แล้วกล้วยมันก็จะซึมซับนมจนนิ่มเหมือนกับว่า เอ่อ เราได้กินกล้วยสดๆเลยล่ะค่ะ ใช่ไหมรสชาติเป็นงั้นเปล่า เอมี่อธิบายเป็นฉากๆให้อาทิตย์ฟัง อืม แปลกดีผมเพิ่งเคยกิน อาทิตย์เคี้ยวเพลินไปสักพัก ของแปลกกว่านี้นะฉันก็ทำได้ <laughs> ก็มาม่าผัดไงเห็นหรือเปล่าคนของคุณน่ะกินสักเกลี้ยงไม่เหลือให้คุณเลยทั้งที่เมื่อตะกี้นะพวกเขายังบอกกันอยู่เลยว่า ยินดีจะทำทุกอย่างนะเพื่อบอสอะไรอย่างเนี้ย <laughs> เอมี่แกล้งเลียนเสียงหัวหน้าคนงานก่อนที่เธอจะหัวเราะอย่างอารมณ์ดี คุณนี่ไม่ค่อยจะหวังคำชมเลยนะถ้าคุณเปิดร้านน่ะรุ่งแน่อาทิตย์พูดไปกินไป ไม่ต้องแกล้งชมฉันก็ได้ เอมี่พูดสนุกสนานกับอาทิตย์ ผมพูดจริง อาทิตย์เองก็ไม่รู้ตัวว่าเขาพูดสนุกสนานได้อย่างไรในช่วงเวลาเช่นนี้ เออเปิดร้านไว้รอให้คุณพาสาวๆมากินละสิคุณเนี่ยสายกินไม่เลือกนะฝันไปเถอะ เอมี่พูดพร้อมกับหัวเราะอย่างอารมณ์ดี อ้าวนี่คุณแซะผมอยู่เหรอ อาทิตย์เพลินไปกับมื้ออาหาร ใครบอกล่ะ ฉันน่ะชวนคุณคุยเป็นเพื่อนคุณจะได้ไม่รีบร้อนกินไง กระเพาะคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นเองแหละ เอมี่สรุปให้อาทิตย์ฟังถึงวิธีการหลอกล่อของเธอเพื่อให้อาทิตย์ค่อยๆเคี้ยวอาหาร คืนนั้นอาทิตย์ต้องจัดการงานในไซต์จนดึกเมื่อเขากลับมาที่ออฟฟิศอีกครั้งเขาจึงเห็นเอมี่นอนหลับอยู่ที่เก้าอี้โซฟา เขาดูนาฬิกามันเป็นเวลาตีสามแล้ว ไว้ตอนเช้าค่อยขับรถไปส่งดีกว่าเขาคิด เสียงความวุ่นวายด้านนอกเริ่มเงียบแล้วฝนเริ่มตกอีกครั้งอากาศเริ่มเย็นอาทิตย์เดินไปหยิบผ้าห่มที่เตียงนอนมาห่มให้เอมมี่ก่อนที่เขาเองก็ล้มตัวลงนอนที่พื้นข้างๆโซฟาของเธอ แล้วอาทิตย์ก็หลับไปอีกคนด้วยความอ่อนเพลีย แต่แล้วเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นอย่างแรง เสียงนี้ปลุกให้เอมมี่ลืมตาขึ้น เธอรู้สึกว่า มีผ้าห่มมาคลุมตัวเธออยู่ เวลานี้อากาศหนาวมากจากแอร์และก็ฝนด้านนอก เธอกำลังจะลุกไปที่หน้าต่างเพื่อดูสถานการณ์ด้านนอก แต่แล้วเท้าของเธอก็สะดุดกับร่างของชายหนุ่มที่นอนขดตัวอยู่ปลายเท้าเธอ เธอเดาได้ทันทีว่า เขาเองนั่นแหละที่เอาผ้าห่มมาห่มให้เธอ แหมทำเป็นพระเอก นอนขดหนาวตัวซีดตัวเซียวเชียว เอมี่พึมพำกับตัวเอง ถ้านอนแบบเนี้ยมีหวังเป็นปอดบวมแน่เลย อากาศเย็นออกอย่างเงี้ย เอมี่คิดในใจ ขณะที่สายตาเธอหันไปดูรอบๆ เออ ก็นะ เป็นคนโสดคงไม่มีอะไรมากอะ เธอพูดกับตัวเอง เพราะเธอไม่เห็นผ้าห่มที่ไหนอีก นอกจากผืนที่อาทิตย์ห่มให้เธอ เธอจึงดึงผ้าปูที่นอนจากเตียงนอนของอาทิตย์ออกมาห่มให้เขาแทน เอาแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะ คงช่วยได้แหละ ฝนตกหนักแน่คืนนี้ พรุ่งนี้เช้าเจอกันนะ ฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันน่ะ และเอมี่ก็หลับไปบนโซฟาพร้อมกับผ้าห่มที่อาทิตย์ห่มให้เธอ และทั้งคู่ก็หลับไปด้วยกัน